นิทานทิพโอสถ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรมจึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องนักบวชที่ไม่ดูหนัง ไม่ดูละคร ไม่ฟังเพลง ไม่ทาของหอมดีอย่างไร สรุปธรรมะศีลข้อเจ็ด ธรรมะที่สรุปนี้เป็นธรรมะของมหาวิทยาลัยธรรมิกราช อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ แสดงธรรมโดยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนพระนิพพาน สื่อนอบน้อมลงมาโดยองค์พระยาธรรมิกราช พระพุทธเจ้าน้อย ด้วยภาษาจิต แล้วแปลเป็นภาษาไทยด้วยร่างกายของหลวงแม่กชพร และนอบน้อมลงรับธรรม เผยแผ่ธรรม โดยหลวงพ่อพระอาจารย์มนิต มองศีลข้อเจ็ดนี้ด้วยกฎแห่งกรรม ถึงโทษของนักบวช ที่ดูหนังฟังเพลง ดูละคร ตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องหอม มีโทษอย่างไร และมองถึงคุณประโยชน์ที่นักบวชไม่ดูหนัง ไม่ฟังเพลง ไม่ดูละคร และไม่ใช้เครื่องหอมมาตกแต่งร่างกายแล้ว เกิดประโยชน์อย่างไรบ้าง จะได้เห็นตามความเป็นจริงในข้อห้ามของนักบวชที่ไม่ควรละเมิดด้วยธรรมทั้งเก้าประการดังต่อไปนี้ ธรรมในประการที่หนึ่ง นักบวชที่ยังคงดูหนัง ดูละคร ฟังเพลง ทาเครื่องหอมต่างๆอยู่ จะเป็นผู้ที่ผิดต่อสัจจะ ที่อาราธนาศีลต่อองค์พระรัตนตรัย ทำให้กลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ พูดอะไรไป ก็จะไม่มีใครเชื่อ ทำสิ่งใด ไม่ประสบผลสำเร็จ ธรรมในประการที่สอง นักบวช ที่ยังคงดูหนัง ดูละคร ฟังเพลง ทาเครื่องหอมต่างๆอยู่ จะเป็นผู้ที่จมอยู่ใต้อำนาจของรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส เป็นทาสต่อกิเลสตัณหาต่อไป หลงในกายตน กิเลสเพิ่มพูนมากขึ้น จนต้องร้อนรนสึกออกไป จากการเป็นนักบวชในที่สุด ธรรมในประการที่สาม นักบวชที่ยังคงดูหนัง ดูละคร ฟังเพลง ทาเครื่องหอมอยู่ เกิดรูรั่วจากการทำความดี ทำดีเท่าไหร่ก็จะไม่เต็ม มีสิ่งที่ไม่ดีซึมเข้ามาได้ ก็จะไม่สำเร็จในการทำความดี ธรรมในประการที่สี่ นักบวชที่ยังคงดูหนัง ดูละคร ฟังเพลง ทาเครื่องหอมอยู่ จิตใจจะไม่สงบสุข การปฏิบัติจะไม่ก้าวหน้า ถูกกิเลสตัณหาเข้าเล่นงานโดยตรง ทำให้พลาดถอดถอนตนเองออกจากการบำเพ็ญปฏิบัติ การบำเพ็ญปฏิบัตินั้นเพื่อลด เรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส คลายความลุ่มหลงออกไป แต่เมื่อยังคงผิดศีลข้อนี้อยู่ จึงถูกกิเลสเข้าครอบงำโดยตรง ทำให้ลุ่มหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จึงไม่ประสบผลสำเร็จในการบำเพ็ญปฏิบัติ ธรรมในประการที่ห้า นักบวชที่ไม่ดูหนัง ไม่ดูละคร ไม่ฟังเพลง ไม่ทาเครื่องหอมต่างๆแล้ว เป็นบุคคลที่มีสัจจะในวาจา ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ธรรมในประการที่หก นักบวชที่ไม่ดูหนังไม่ดูละคร ไม่ฟังเพลง ไม่ทาเครื่องหอมแล้ว เป็นบุคคลที่อยู่เหนืออำนาจของกิเลสตัณหาได้ ไม่หลงในกายของตน ไม่ทำให้ผู้อื่นนั้นหลงในกายของตน เมื่อทำได้ก็จะเกิดผลสำเร็จ ในการบำเพ็ญได้ ในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน ธรรมในประการที่เจ็ด นักบวชที่ไม่ดูหนังไม่ดูละคร ไม่ฟังเพลง ไม่ทาเครื่องหอมแล้ว ความดีไม่รั่วไหล สิ่งไม่ดีเข้ามาไม่ได้ ความดีจะถูกเติมเต็ม จนในที่สุดความดีพาข้ามทะเลแห่งทุกข์ ได้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ในที่สุด ธรรมในประการที่แปด นักบวชที่ไม่ดูหนังไม่ดูละคร ไม่ฟังเพลง ไม่ทาเครื่องหอมแล้ว บำเพ็ญได้ดี เจริญก้าวหน้าในการบำเพ็ญ สำเร็จเป็นขั้นๆจนถึงที่สุดแห่งความสำเร็จ ธรรมในประการที่เก้า พิจารณาธรรมโดยรวม การออกบวช เพื่อการละกามคุณทั้งหลาย รักษาศีลข้อเจ็ด ได้ก็จะเกิดประโยชน์เป็นขั้นๆจนสามารถเข้าถึงซึ่งความบรรลุธรรมขั้นสูงสุดคือการเป็นองค์พระอรหันต์เข้าถึงพระนิพพาน การรักษาศีลข้อนี้ไม่ได้ ก็กลายเป็นคนที่ไม่มีสัจจะ จมอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาเกิดรูรั่ว ของความดีทำให้ความดีไม่เต็ม สิ่งไม่ดีเข้ามาได้ และต้องร้อนรุ่มสึกออกจากการเป็นนักบวชในที่สุด หากรักษาศีลข้อนี้ได้ จะเป็นคนที่มีสัจจะ เป็นคนที่มีผู้คนนั้นเชื่อถือ อยู่เหนืออำนาจกิเลส ความดีเติมเต็มจนสามารถบรรลุธรรมเป็นขั้นๆจนเข้าถึงความพ้นทุกข์เข้าถึงพระนิพพานในที่สุด เพราะฉะนั้น เมื่อเข้าใจในธรรมนี้ และสามารถมองเห็นตามความเป็นจริงนี้ได้แล้ว จึงควรรักษาศีลข้อนี้ให้บริสุทธิ์ สำหรับเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ กดไลค์กดติดตาม เพื่อเปิดจิตเปิดใจ รับโอสถทิพย์เต็มที่ครับ